สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สู่รายการ Seed Channel ครับ เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารนะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็กลับมาพบกับสาระความรู้ด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ เนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ วันศุกร์นี้นะครับ จะตรงกับวันมาฆบูชานะครับ วันนี้นะครับ ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ เราจะนำความรู้นะครับ หัวข้อวันนี้นะครับ น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เกี่ยวกับพระสงฆ์นะครับ และก็เกี่ยวกับท่านผู้ชมทุกท่านที่ตั้งใจจะไปทำบุญใส่บาตรที่วัดนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสังฆทานสมุนไพร ใส่ใจสุขภาพข้อเข่าพระสงฆ์นะครับ ปัญหาหลักของโรคณปัจจุบันนี้นะครับ นอกจากโรคต่างๆที่มากับเรื่องอาหารนะครับ ที่พระสงฆ์ส่วนใหญ่เป็นการอยู่ณปัจจุบันนี้ โรคข้อเข่านะครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะครับ ท่านแพทย์แผนไทยประยุกต์เธียรธรรมอภิจรรยาธรรมนะครับ จากสำนักงานการนวดไทย กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอเรียกคุณหมอเทียนนะครับเป็นไงครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพพระสงฆ์นะครับที่มีอาการข้อเข่าหรือว่าข้อเข่าเสื่อมอย่างเงี้ยตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเราจะมีวิธีดูแลอย่างไรนะครับ
ครับผม ครับ
แต่ก่อนเราจะไปเข้าถึงเรื่องข้อเข่านะครับ ต้องถามว่าปัญหาสุขภาพของพระสงฆ์
ครับ
ณ ปัจจุบันเนี้ย มีโรคอะไรที่ว่าถือว่าเป็นโรคหลักๆเลยที่เป็นกันเยอะมากตรงนี้
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับหรือว่าโรค เอ็นซี
อืม
ดี ต่างๆนะครับผม
อืมครับ
ก็เช่นพวกเบาหวานนะครับไขมันโลหิตสูงนะครับความดันโลหิตสูงต่างๆเป็นต้น
ถือว่าอันนี้ถือว่าเป็นโรคยอดฮิตอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
สาเหตุหลักตรงนี้ก็
ก็ต้องยอมรับครับว่าส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับก รับประทานอาหารนะครับซึ่งพระสงฆ์ท่านนะครับ
อืม
ก็รับประทานอาหารจากที่ทางได้ญาติโยมถวายนะครับใส่บาตรมานะครับ
ต้องบอกว่าพระเนี่ยเลือกฉันไม่ได้
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ที่มาจากอาหารที่ญาติโยมเนี่ยบางทีหวังดีนะครับให้พระต้องทานอาหารดีๆใส่มาเต็มที่เลยครับรสเค็มรสหวานรสมันอันนี้เป็นสาเหตุหลักของโรค
อ่าครับ ครับ ครับผม
เอ็น ซี ดี อย่างที่
ครับ
คุณหมอเทียนได้กล่าวไว้นะครับอันนี้ก็เราก็ต้องปรับปรุงนะครับแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องอาหารกันตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้พระสงฆ์ไทยมีสุขภาพที่ดีและก็แข็งแรงนะครับและอีกปัญหาหนึ่งที่เราเกริ่นกันไว้เมื่อสักครู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาโรคข้อเข่า
อ่าครับ ครับ ครับ
ณปัจจุบันก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักเช่นกัน
ครับผม
ครับต้องถามว่า โรคข้อเข่านี่เป็นปัญหาหลักอย่างไรและเราจะต้องดูแลอย่างไรตรงนี้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยเรามีทางออกตรงนี้ไหมครับ
ครับผมก็เรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมนะครับหรือว่าโรคเกี่ยวกับเข่าที่มาที่ไปหลักๆนะครับมันเกิดจากเรื่องของด้วยวัยด้วยวัยนะครับด้วยธรรมชาติของอายุที่มากขึ้นเนี่ยร่างกายมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างเนี่ยมันต้องมีการป้องกันอะไรอยู่นะครับ
ด้วยกิจนิมนต์ของพระสงฆ์ก็เช่นกันนะครับต้องเดินบิณฑบาตนะครับต้องนั่งทำวัดเช้าวัดเย็น
ใช่ด้วยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่งพับเพียบบ้างนั่งนั่งแบบว่าบางทีแบบไม่เหมือนกับพวกเราเนาะตรงนี้ข้อเข่าก็ใช้เยอะตรงนี้ก็ถือว่าจะเสื่อมเร็วเหมือนกัน
ครับผม ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็ตรงนี้ก็ถ้าเราจะ เป็นประชาชนและเราจะต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องปัญหาข้อเข่าสำหรับพระสงฆ์เนี่ย
ครับ ครับ
ข้อแนะนำมีอะไรบ้างตามศาสตร์การแพทย์แผนไทย
ครับคือเบื้องต้นนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับเป็นพระครูบาอาจารย์เป็นพระภิกษุสงฆ์ท่านนะครับก็จริงๆก็มีเรื่องการทำกายบริหารส่วนหนึ่งนะครับการยืดเหยียดนะครับหมายความว่าถ้าเกิดท่านมีนั่งปฏิบัติอะไรนานๆก็ต้องมีเว้นช่วงที่สามารถยืดเหยียดคลายได้หรือออกจากสมาธิเพื่อมีการท่าบริหารเพื่อยืดเหยียดลดอาการปวดตึงนะครับผม
อืม อืม ก็ช่วยได้ตรงนี้นะครับก็ยืดเหยียดว่าให้แบบว่าข้อเข่าได้
ใช่ครับ อ่าครับ
ยืดเหยียดบ้างไม่ได้แบบนั่งนานๆตรงนี้นะครับก็ช่วยได้ถือว่าเป็นเบื้องต้นและถ้าสมมุติว่าพระสงฆ์ท่านใดที่มีอาการแล้ว
ครับ ครับ
ข้อบ่งชี้ที่ว่ามีอาการเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าหรือข้อเข่าเสื่อมตรงนี้จะสังเกตยังไง
ครับเบื้องต้นเลยนะครับก็คือปกติเวลาเราเปลี่ยนอิริยาบถนะครับเช่นท่านั่งลุกขึ้นมายืนหรือว่าเริ่มเดินอะไรอย่างนี้ครับถ้าเริ่มสังเกตเห็นว่าเริ่มติดขัดมีเสียงดังในข้อมีเสียงกรอบแกรบอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นเริ่มเป็นสัญญาณแล้วครับว่า
อืม
เริ่มมีความเสื่อมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อต่อกระดูกต่างๆครับ
อันนี้ถือว่ามีอาการเริ่มเริ่มมีอาการเจ็บปวดหรือบวมแดงร้อนอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
จริงๆเริ่มต้นเบื้องต้นเลยอาจจะไม่ได้มีอาการปวดอะไรมากเลยนะครับอาจจะเริ่มมีเสียงแค่กรอบแกรบหรือรู้สึกว่าขึ้นมาทีมันไม่ไม่คล่องครับไม่คล่องตัวรู้สึกติดขัดอ่ะอันนี้ก็เป็นสัญญาณเล็กๆนะครับแต่ถ้าเกิดมีสัญญาณเพิ่มขึ้นเช่นว่าเดินนานๆเริ่มแบบเอ๊ะเริ่มปวด
ครับ อืม อืมครับ ครับ
เริ่มเดินนานไม่ได้เริ่มเดินแล้วปวดอะไรครับยิ่งยิ่งถ้าเกิดระยะเวลาแบบเป็นมากขึ้นเป็นเร็วขึ้นเออนั่นเป็นสัญญาณว่าเริ่มหนักขึ้นครับ
อืมอย่างนี้มีวิธีแก้ไหมครับถ้าสมมุติว่าเริ่มบวมละเริ่มเริ่มร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยละเราแบบว่าบางทีบางบางบางท่านเนี่ยทานยาเลยอันนี้ถือว่าเร็วไป
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับเรามีทางทางการแพทย์แผนไทยเราหรือการรักษาเอ่อหัตถกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีเบื้องต้นไหมครับว่า เราจะทำยังไงได้ตรงนี้เป็นข้อแนะนำ
ครับ คือถ้าเป็นการเขาเรียกปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับก็คือถ้าเริ่มเดินรู้สึกเริ่มปวดเริ่มแดงอันนี้เป็นสัญญาณ ที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับมันก็อาจต้องพักนะครับพยายามอย่าจะใช้ยางยางเยอะหรือเดินเยอะนะครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องการมีบวมหรือแดงขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็จะมีวิธีการคือมีการประคบเย็นถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงแรกๆนะอาจจะมีการบวมแดงเลยนะครับก็ต้องมีการในเรื่องประคบเย็นช่วยนะครับเพื่อลดอาการอักเสบก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเริ่มเริ่มคลายผ่านไปประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าสี่สิบแปดชั่วโมงไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้เรื่องเกี่ยวน้ำมันไพลหรือว่าสมุนไพรที่มีรสไปทางร้อนช่วยได้นะครับหรือประคบสมุนไพร
อืม อืม ครับ
ช่วยได้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นทางเลือกในเบื้องต้นอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
เรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง อาหารนะครับที่ว่ามีอาหารอะไรไหมครับที่ว่ากินแล้วแบบช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะอาการปวดเข่าเจ็บเข่าตรงนี้ในในกลุ่มพระสงฆ์ตรงนี้ครับ
ครับผม ครับอาหารที่แนะนำนะครับญาติโยมนะครับถวาย พระภิกษุสงฆ์นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีรสชาติที่ช่วยบำรุงเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆนะครับก็จะเป็นกลุ่มธัญพืชต่างๆนะครับ
อืมครับ ธัญพืชอย่างเช่นพวกถั่วพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับตรงนี้
อ่าใช่ ใช่ครับ
นะครับโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันตรงนี้
ครับ
ก็แนะนำให้ทานตรงนี้
ครับ
อย่างธัญพืชแล้วอะไรต่อตรงนี้
อ่าก็จะมีอาหารกลุ่มที่เขาเรียกว่ามีช่วยปรับเรื่องธาตุลมร่างกายพวกกลุ่มเครื่องเทศ
ธาตุลมนะครับ
ใช่ครับ
อาการติดขัดข้อเข่านี่เขาเรียกว่าส่วนใหญ่สาเหตุหลักมาจากธาตุลม
ใช่ ครับทางการแพทย์ไทยคือลมติดขัด
นะครับ อืมครับ
ก็กลุ่มพวกเครื่องเทศครับกลุ่มแกงต่างๆที่ประเทศไทยเรามีเมนูต่างๆอยู่แล้วนะครับแกงเลียงกลุ่มต้มยำอะไรต่างๆเพียงแต่ต้องระวังเรื่องรสชาตินิดหน่อย
อืม ครับ
รสชาติพวกเค็มหวานเนี่ยเอออ่าต้องระวังว่าอย่าให้จัดไป
อืมต้องเน้นรสชาติกลางๆอ่อนๆหน่อยกินจืดยืดชีวิตตรงนี้นะครับก็บอกว่าตรงนี้ก็ถือว่าอ่าใส่ธัญพืชด้วยอย่างที่อาจารย์หมอเทียนแนะนำไปตรงนี้แล้วก็เน้นอาหารรสชาติอ่อนๆนะครับและมีสมุนไพร
ใช่ อ่าครับผม ครับ ครับ
อะไรไหมครับที่ว่าอยากจะแนะนำ
ครับผม ในเรื่องของสมุนไพรที่สามารถทานเพื่อช่วยเรื่องเกี่ยวกับลดอาการปวดนะครับหรือว่าบำรุงเรื่องเกี่ยวกับแก้อาการ
ครับ
บำรุงเส้นเอ็นต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมียาสมุนไพรในบัญชียาหลักนะครับก็กลุ่มพวกยาเถาวัลย์เปรียงนะครับ
อืม
หรือว่าถ้ายาตำรับเช่นกลุ่มยาสหัสชารานะครับ
ครับ
ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ในร้านขายยานะ
อันนี้ต้องบอกว่าสองตำรับตัวนี้ที่ว่าอาจารย์พูดมาเนี่ยเป็นเขาวิจัยมาแล้วนะครับว่าช่วยในการเกี่ยวกับเรื่องแก้ปวดแก้ปวดเข่าแก้อะไรตรงนี้ได้ตรงนี้นะครับว่า
อ่า ครับ ครับ
ช่วยหลักๆเลยตรงนี้นะครับก็อยู่ในบัญชียาหลักแล้วด้วยนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับหรือว่าไปตามโรงพยาบาลที่ว่าให้การรักษาด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยตรงนี้ก็
ครับผม ใช่ครับ
ใช้ได้เช่นกัน
ครับ
นะครับโอ้โหนี่ก็คือแบบว่าหลากหลายสาระนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยเรื่องเรื่องข้อเข่าเนาะเรื่องการดูแลสุขภาพข้อเข่าสำหรับพระสงฆ์
ครับผม ครับ
อาหารก็เช่นกัน
ครับ
ตรงนี้นะครับก็ต้องเน้นไปที่รสอย่าจัดมาก
ครับ
นะครับและถ้าในกรณีที่ว่า ช่วงนี้อะครับว่าคนจะไปทำบุญกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามีอะไรที่จะแนะนำไหมครับว่า
ครับ
เรา จะหา พวกสิ่งต่างๆเนี่ยไปถวายสังฆทานตรงนี้นะครับอยากจะแนะนำเป็นพวกอะไรประมาณไหน
ครับ อ่าครับผมก็เบื้องต้นนะครับสำหรับยาสมุนไพรนะครับหรือว่าอาหารเพื่อสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์นะครับก็เราสามารถจัดเป็นชุดแพ็กเกจสังฆทานได้นะครับ
ครับ อืม
อย่างยาสมุนไพรเมื่อสักครู่เนี่ยก็แบ่งเป็นกลุ่มยาที่รับประทานอย่างเมื่อสักครู่ตัวอย่างนะครับยาสหัสธารายาเถาวัลย์เปรียงเป็นต้นนะครับถ้านั้นเป็นยาทาน
ครับ ครับ
เพื่อช่วยการบำรุงเส้นเนื้อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะครับลดอาการปวดอีกกลุ่มหนึงก็คือเป็นกลุ่มยาทาครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นกลุ่มน้ำมันไพลนะครับเจลไพลในกลุ่มที่มีไพลส่วนประกอบอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยอย่างที่ผ่านมานะครับที่เราเห็นจริงๆเนี่ยของสังฆทานนะครับทั่วไปอย่างเงี้ยบางทีมีหมดอายุนะครับมีหมดอายุมีอะไรอย่างเงี้ยและ
ครับ
มีของอื่นๆที่แบบว่าอาจจะดูแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยมีประโยชน์
ครับ
ต่อสุขภาพพระสงฆ์เท่าไหร่นะครับทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะเราก็อยากจะให้แบบว่าพระสงฆ์ ทุกท่านเนี่ยได้รับสิ่งดีๆนะครับไปใช้โดยเฉพาะเนี่ยพวกอาหารและก็อย่างที่อาจารย์หมอเทียนบอกไปเรื่องเวชภัณฑ์สมุนไพรต่างๆที่ใช้ในการดูแลสุขภาพตรงนี้
ครับ
อันนี้ก็สำคัญนะครับโดยเฉพาะยาอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องถามนิดนึงว่า
ครับ
อย่างช่วงวันมาฆบูชาเนี่ยนะครับ
ครับ
อาหารที่เราใส่บาตรกันจริงๆเนี่ยตรงเนี้ย ที่ผ่านมาอย่างเรากลับเข้ามานิดนึงว่าที่เราให้พระสงฆ์ทานเนี่ย อันนี้เป็นความรู้นะครับตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยเราอยากจะ
ครับ
ให้พระสงฆ์เนี่ยได้ทานสิ่งที่มีประโยชน์ตรงนี้โดยเฉพาะวันมาฆบูชาเนี่ยจะเป็นวันที่แบบว่าช่วงที่แบบว่าหน้าหน้าหนาวอยู่แล้วหรือว่าใกล้จะหน้าร้อนแล้ว
ครับ เป็นช่วงรอยต่อตรงนี้เรา
รอยต่อตรงนี้แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ผมถามเป็นความรู้นิดนึงนะครับช่วงรอยต่อตรงนี้อาหารที่เหมาะที่จะทานนะครับหรือว่าจะใส่บาตรหรือจะบิณฑบาตต่างๆเนี่ยเราจะเลือกอาหารประเภทไหนเหมาะที่สุดให้ให้เหมาะกับช่วงที่ว่าสอดคล้องกับณปัจจุบันนี้ด้วยแล้วก็สภาพอากาศของประเทศไทยณปัจจุบันนี้ครับ
อ่า ครับ ครับ ครับผมเวลาที่ฤดูกาลเปลี่ยนนะครับทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยมักจะแนะนำเมนูอาหารที่เขาเรียกว่าช่วยปรับธาตุลมในร่างกายเพราะธาตุลมเนี่ยเกี่ยวข้องกับกับเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายนะครับ
ครับ เมื่อกี้พูดถึงธาตุลมผมผมแถวนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าด้วยเช่นกันตรงนี้เป็นลมเป็นหลักเลยนะครับตรงนี้
ครับ ใช่นะครับ ครับ อ่าเราจะได้ยินเสียงว่าไม่กรอบแกรบกรอบแกรบอ่าอันนี้ครับคือเรื่องทางไทยมองว่าเนี่ยมีลมเข้าไป
อืม
อ่าเกี่ยวกับว่าไม่คล่องตัวนะครับ
ครับอาหารก็เป็นตัวหนึ่งที่ว่าเราจะไปช่วยเหลือเรื่องธาตุลมตรงนี้ครับก็ประเภทไหนครับที่ว่า
ใช่ครับ ครับ ก็จะเป็นกลุ่มเครื่องเทศต่างๆนะครับเมนู
เครื่องเทศ
อ่าพวกอ่ามีพริกไทยมีกระเทียมมีขิงข่าตะไคร้ต่างๆที่ช่วยปรับลมอันส่วนนี้ข้อข้อข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
นอกจากเรื่องของอาการเข่าที่ว่ากรณีคุณพระสงฆ์เจ้าที่แบบปวดแล้วนะครับก็ยังช่วยเรื่องของการย่อยได้ด้วยนะครับลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีนะครับ
ครับ อืม อืม ครับเพราะบางทีแบบว่าพระสงฆ์บางทีไม่ได้ฉันเหมือนพวกเราเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ฉันสามมื้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้ามีอาการท้องอืดท้องเฟ้อก็อาหารช่วยได้แถมอีกนิดนึงได้ไหมครับตำรับยาอะไรที่แบบเกี่ยวกับเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อได้บ้างตรงนี้
ครับถ้าท้องอืดท้องเฟ้อนะครับอย่างถ้าเป็นยาเกี่ยวกับกลุ่มพวกยาขมิ้นชันนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มยาธาตุอบเชย
ครับ ครับอันนี้ถือว่า
นะครับ ช่วย
ช่วยเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ได้ด้วยนะครับครับแล้วเป็นไงครับช่วงวันมาฆบูชานี้มีโครงการที่จะไปทำบุญที่ไหนไหมครับ
ได้ด้วย ครับผม ครับก็ตั้งใจอยู่ครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเราเองก็อยู่ใกล้ๆวัดพุทธปัญญาครับก็อาจจะมีโอกาสแวะไปทำกิจกรรมนะครับในวันนั้น
อ๋อครับ คุณหมอเทียนพักอยู่แถวนี้พอดีนะครับหรือว่าท่านใดที่ใกล้ที่ไหนนะครับอยู่ตรงไหนวัดที่ท่านนับถือนะครับหรือว่าจะไปที่ไหนได้เลยนะครับวันมาฆบูชาปีนี้นะครับแพทย์แผนไทยเราก็บอกว่าการแพทย์แผนไทยก็เป็นแพทย์
ใช่ ครับ
ที่เราต้องควบคู่กับคนไทยไปอย่างช้านานนะครับร่วมกับวันสำคัญทางศาสนานะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดจากการดูแลสุขภาพช่วงสุดท้ายของรายการนะครับคุณหมอครับวันนี้ได้รับความรู้มากเลยเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพพระสงฆ์โดยเฉพาะโรคข้อเข่า
ครับ ครับ
มีอะไรอยากจะฝากให้กับท่านผู้ชมในรายการณขณะนี้นะครับเกี่ยวกับวันมาฆบูชาครับเชิญครับ
ครับผมเรื่องในวันมาฆบูชานะครับผมก็จะเป็นวันสำคัญนะครับของพุทธศาสนาครับซึ่งพระเจ้าเองในวันนี้ครับก็จะมีการตรัสธรรมะที่สอนในวันส่วนสำคัญก็คือเรื่องของโอวาทปาติโมกข์นะครับซึ่งโอวาทปาติโมกข์เนี่ยในใจความสำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับละเว้นความชั่วนะครับทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับเราสามารถนำหลักคิดเนี่ยนะครับมาใช้ในการประยุกต์กับชีวิตเรานะครับก็คือเราสามารถดูแลกายใจนะครับให้มีความสุขกายสุขใจนะครับซึ่งเราสามารถใช้องค์ความรู้ในการแพทย์แผนไทยในการดูแลสุขภาพได้
ครับโอ้โหครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราได้รับความรู้นะครับทั้งเรื่องศาสนาทั้งเรื่องศาสตร์การแพทย์แผนไทยของสิ่งนี้เป็นของคู่กันนะครับสุขภาพกายใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้ากายและใจดีสุขภาพร่างกายท่านก็จะดีนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับสำหรับวันมาฆบูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับนะครับแล้วเรากลับมาพบกับรายการ Seed Channel กันใหม่นะครับกับในวันอังคารหน้านะครับวันนี้ผมปณิธานธรรมจำรัสและก็อาจารย์แพทย์แผนไทยประยุกต์เทียนธรรมอภิจรรยาธรรมนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไว้นะครับกลับมาพบกับสาระดีๆจากรายการ Seed วันอังคารหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
Distancing, sing, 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 distancing, sing, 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 distancing, sing, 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 distancing.
มาฟาลิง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 มาฟาลิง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 มาฟาลิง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 มาฟาลิง
Hand washing, sing, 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 hand washing, sing, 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 hand washing, sing, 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 hand washing. D M S.
อย่าลืมสแกนไทยชนะกันนะคะ
Baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark.